เติมเกมราคาถูกนะครับผมจะไม่ ขัดช่วงเวลาการขายของมากมายนะ คือ Over Top Up เลยนะครับผมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปผมไปคลิกได้เลยนะครับ โอเค
Okay.
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูคลิปได้เลย มีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ในเซิร์ฟ โกลบอล นะ ซึ่งวันนี้ก็ไปเจอคำถามมาเยอะแยะมากมายนะครับผมว่า ปู่ยามะกับอิจิโกะขาวนะครับตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับแล้วก็ตัวไหนมีข้อดีและข้อเสียอะไรจะเอาปู่ยามะหรือเอาอิจิโกะขาวดีกว่านะครับ อันนี้คำถามนี้ก็จะมีคนถามมาเยอะแบบเยอะมากๆนะครับก็คือผมจะบอกคร่าวๆเลยแล้วกันนะจะบอกข้อดีของ
何、
ปู่ยามะก่อนแล้วกันนะครับผม
少し黙っていろと言っているのだ。
ปู่ยามะนะครับจะเป็นเผ่ามังกรฟ้านะครับเผ่ามังกรฟ้าในที่นี้คือถ้าเขาอัพถึง4ดาวนะครับเขาสามารถปล่อย ulti ได้ก่อนนะครับเป็นตัวละครสายเปิดได้ ซึ่ง skill หนึ่งของเขานะครับผม skill หนึ่งของเขาจะมีโอกาส 20% นะตีติด stun ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำ damage ใส่ตัวละครเกาะนะครับผมสาย def อะ 60% แรงขึ้นนั่นเองนะ skill ที่2เขานะครับผมเขาคือครบเครื่องมากๆนะสำหรับ skill ที่2เขาเลย skill เนี้ยเอาไว้เปิดดียังไงนะครับคือทำให้เป้าหมายนะครับติดเผาไหม้นั่นเองนะครับผมเป็นเวลา2 turn ด้วยกัน skill นี้ติด 100% นะครับแต่ 20% นะครับโอกาส 20% ที่จะลดโกรธของฝ่ายตรงข้ามลง300หน่วยนะครับแล้วก็มีโอกาส 10% อีกนะฮะที่จะ stun ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับโอ้โห skill ครบเครื่องมากนะครับมีทั้ง stun แล้วก็มีลดโกรธนะครับแล้วก็มีทั้งเผาไหม้นะแต่ถ้า skill เนี้ยที่ผมบอกว่าเอาไว้เปิดเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเราดวงดีนะครับผมได้ 20% นะครับผม ลดโกรธตั้ง300หน่วยนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับที่เป็นเผ่ามังกรฟ้าเหมือนกันไม่ได้ปล่อย skill นะครับอันนี้คือข้อดีของปู่ยามะเลยและเขาสามารถเป็นทีมตั้งรับได้ด้วยนะครับทำไมเขาบอกว่าเป็นทีมตั้งรับได้เพราะว่า skill passive ของเขานะครับถ้าตัวละครนะครับฝ่ายตรงข้ามนะมาตีปู่ยามะทุกคนจะมีโอกาสนะครับผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับที่มาตีอ่ะติดเผาไหม้ด้วยนะครับ1 turn นะโอ้โห สามารถเป็นสายตั้งรับด้วยก็ได้นะครับหรือจะเป็นสายเปิดก็ได้นะเพราะว่าเขาเป็นได้หมดทุกอย่างอ่ะเอาไว้ง่ายนะ และพี่อิจิโกะขาวมันดียังไงอิจิโกะขาวนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นตัวละครสาย เสือขนองนานะครับผมก็คือจะเป็นเน้น damage ซะมากกว่าคือเปิดมาก็คือยังไม่ได้ ulti ใช่ไหมทุกคนแต่ที่ผมบอกว่าดีคือยังไง skill หนึ่งของเขานะครับผมโจมตีศัตรู1เป้านะครับ และมีโอกาส 50% นะครับผมที่จะทำให้ศัตรูติดเงียบนะครับ และนาน1 turn นะ ความเสียหายจะแรงขึ้นนะครับผมจะมีความเสียหายพิเศษนะครับ 10% นะ ให้กับตัวละครที่ติด debuff อยู่นั่นเองนะครับผม ซึ่ง skill เนี้ยจะมีเอฟเฟกต์ duel นะครับหรือเอฟเฟกต์ดวลนะครับเอฟเฟกต์อันนี้คืออะไรยิ่งตัวละครอยู่ในสนามน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่ง damage นี้จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ skill ที่2เขานะครับผม skill ulti ของเขานะครับผมสร้างความเสียหายนะครับผมโจมตีทุกคนนะแต่แล้วก็มีโอกาส 20% นะครับที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดสถานะเงียบนั่นเองนะครับและจะสามารถใช้ skill duel ได้อย่างผมบอกไปข้างต้นนะครับว่า duel คืออะไรนะหลังจากปลุกอาวุธนะทุกคน skill นี้จะกลายเป็น skill ที่ดีตรงไหนรู้ปะตรงที่ถ้าเขาใช้ skill นี้ใช่ไหมทุกคน turn ต่อไปนะครับผมเขาจะใช้ skill นี้ได้ต่อเลยนะ มันจะดีตรงนี้แหละ และข้อดีของปู่อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปนะครับหลังจากที่ปู่นะครับผมปู่ปลุกอาวุธแล้วใช่ไหมทุกคนเขาจะเพิ่ม damage ให้แรงขึ้นนะครับผมสามารถเป็น damage ที่แรงมากๆเลยนะและจะเพิ่มโอกาส stun ด้วยนะครับผมแล้วก็จะลดโกรธมากกว่าเดิมนะครับมากกว่า300นะตอนนี้ด้วยนะโอ้โหเป็นตัวละครหนึ่งที่โหดจริงๆนะสำหรับปู่นะ ถ้าถามหา soul 2ตัวละครตัวนี้เลยนะก็แนะนำว่าสำหรับอิจิโกะนะครับเป็นคิหรือว่าเจาะเกาะอะไรได้หมดเลยนะครับผมหรือว่าจะใส่ IVP9 ให้มันก็ได้นะทำให้มันเปิดได้ก่อนนะครับ กับปู่ยามะนะครับแนะนำว่าเป็นขนนกนะครับหรือว่าจะเอาไว้ยืนแท้งเลยก็ได้เพราะว่าปู่ยามะก็เป็นตัวละครที่สามารถยืนรับได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเน้น damage ให้มันเปิดก่อนแล้วแรงๆไปเลยนะครับแล้วก็มี CC ด้วยนะครับอิจิโกะกับปู่ยามะใส่แท้งได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า อิจิโกะนะครับผมถ้าใส่แท้งแล้วใส่ soul tank แล้วมันจะมีประโยชน์ตรงไหนรู้ปะคือ damage มันจะแรงด้วยตัวของมันเองนะครับผมและปู่ยามะนะครับใส่ soul tank แล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงประโยชน์ของมันก็จะอยู่ใน passive ซะมากกว่านะครับแล้วก็จะทำให้เขาปล่อย ulti ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะฮะสำหรับปู่ยามะเลย ถามว่าใส่อะไรดีกว่ากันนี่คือแล้วแต่ทีมด้วยนะครับผมว่าทีมคุณแนะนำว่าขาดอะไรหรือยังไงบ้างนั่นเองนะแล้วจะถามอีกว่าตกลงจะเป็นปู่ยามะหรือว่าอิจิโกะขาวดี ผมแนะนำว่าแรกๆนะครับควรสามารถเล่นได้ทั้ง2ตัวเลยนะซึ่งในอนาคตนะครับ มันก็สามารถเล่นได้ทั้ง2ตัวเหมือนกัน แนะนำว่ามาอยู่ในทีมเดียวกันก่อนนะครับผมกับสำหรับปู่ยามะกับอิจิโกะขาวนะ เพราะในอนาคตนะครับผมเราสามารถแบ่งสายให้2ตัวละครนี้ไปอยู่คนละสายกันได้อย่างเช่นปู่ยามะไปอยู่กับอีกทีมหนึ่งนะครับแล้วก็อิจิโกะขาวไปอยู่กับอีกทีมหนึ่งนะครับซึ่งในอนาคตสามารถใส่ตัวละครได้ทั้งหมด18ตัวละครนะครับในการเล่น 18 vs 18 นั่นเองนะครับผมก็เลยบอกว่าแนะนำว่าหาปู่กับหาอิจิโกะขาวดีกว่าทั้งคู่นะครับเพราะว่าตัวละครน่าจะห่างกันพอสมควรนะยังไงผมว่าน่าจะเก็บทันนะฮะกำขี้ดีกว่ากำตดนะครับผมก็เลยแนะนำว่าหาปู่ยามะมาก่อนนะครับผมแล้วก็ในอนาคตค่อยว่ากันอีกทีว่าอิจิโกะขาวเราจะเก็บได้หรือเปล่ามันดีทั้งคู่ครับผมแล้วมันก็สามารถเล่นทั้งคู่ได้แต่ถ้าให้เรื่องจริงนะครับผม
Okay.
คือมันต้องบอกว่าจุดดีของมันแต่ละตัวแล้วกันคือปู่ยามะนะครับมันจะเป็นตัวที่เหมาะกับทีมซะมากกว่าตรงที่ มันจะมี skill stun skill ลดโกรธ skill combo เผาไหม้ของมันหมดเลย และเป็นตัวเปิดได้ด้วยครับผมเพราะเขามีเผ่ามังกรฟ้านะครับทำให้เขาเปิดได้ก่อนแล้วเขาเป็นตัวละครที่แนะนำว่าอยู่ในทีมมันคุ้มอยู่แล้วแหละมันเป็นตัวละครที่คุ้มค่านะครับแล้วจะมีคนบอกว่าอิจิโกะไม่เหมาะอยู่การในทีมหรอ ผมก็บอกอีกทีนึงครับว่ามันเหมาะกับในทีมครับ มันไม่ใช่ตัวช่วยเพื่อนครับผม มันเป็นตัวสาย damage นะครับ damage จ๋าๆเลยนะ ซึ่งตัวนี้นะครับผมเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเกาหลีแล้วผมก็รู้สึกว่ามันแรงจริงๆนะครับผม เป็นตัวละคร damage ที่แรงระดับต้นๆของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันแรงจริงๆนะที่ผมลองใช้งานจริงมันดีจริงๆนะ ถ้าเรื่อง damage นะครับผมยังไงผมก็ต้องให้อิจิโกะอยู่แล้ว แต่ถ้าเรื่องช่วยทีมนะครับยังไงก็ต้องปู่ยามะนะครับผม แนะนำนะครับยังไงก็ต้องมี2ตัวละครไว้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะแต่ให้เรื่องจริงบอกเลยว่ากำขี้ดีกว่ากำตดแน่นอนนะครับ ในอนาคตนะครับเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะเก็บทันหรือเปล่า แนะนำว่าเอาปู่ยามะมาก่อนครับ แนะนำยังไงก็ต้องเอาปู่มาก่อน เพราะว่าปู่เป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากๆ คุณสามารถเล่นต้นเกมได้นะครับ มันสามารถทำได้ทุกอย่างต้นเกมโต้กลับ หรือว่าจะเป็นสายตั้งรับอะไรได้หมดเลย จะเป็นบุกหรือว่าตั้งรับได้หมดเลยนะครับ อิจิโกะขาวก็จะเป็นตัวละครประเภทเดียวกันนะครับที่สามารถเล่นได้หมดทุกสายเลยก็ว่าได้ ถ้าใส่ถึกให้มันนะครับมันก็แรงด้วยตัวของมันเอง ถ้าคุณใส่ damage มันก็จะแรงแบบเวอร์ไปเลย ซึ่งในเซิร์ฟเกาหลีหรือเซิร์ฟ global นะครับเขาจะเล่นแบบกวนๆหน่อยก็เขาจะเล่นสาย tank สาย damage มาแล้วแต่คนประยุกต์เลยนะครับแล้วก็อยู่ในทีมของคุณด้วยว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เลยบอกว่า2ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มันแบบมันคนละสายกันอะคุณไม่สามารถเอามาเทียบกันได้นะ เพราะอย่างที่ผมพูดไปครับว่า damage ยังไงต้องให้ อิจิโกะขาวอยู่แล้ว แต่ถ้าเรื่อง ช่วยเพื่อนนะครับยังไงก็ต้องปู่ยามะเลยครับผมโอเคเราก็จะแบ่งเป็นครึ่งๆไปเลยนะว่าเรื่องช่วยเพื่อนให้ปู่เรื่อง damage ให้อิจิโกะนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับคลิปก็จะมีประมาณนี้เลยนะเรามาจัดของให้หมดเลยนะเรื่อง soul เรื่องตัวละครอะไรเราเคลียร์ให้หมดแล้วนะครับผมถ้าชอบใจลืมกดไลค์นะครับผมแล้วกด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad. Trapping out the bando.